จะฆ่าเด็ก มีอีโมงมาจากไหน มาแย่งเด็กจากมือฉันไป โอ้โห ในบ้านฉันนี่ฉันนึกออกนะไม่มีใครเลยลูกสาวปรเตียงไม่อยู่บ้าน มีไอ้เต่ากับฉันแหมไอ้เต่าเหลี่ยมเยอะจังนะมึงไอ้เต่า
เฮ้ย
ไอ้เต่าเว้ย
ฮะ
ไอ้เต่าอยู่ไหน
อะไร
มาเลย ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
อาบน้ำเลย
อาบน้ำกูไม่เชื่อหรอกอาบน้ำ
ครับ ทำไมไม่เชื่อลองดมแขนดูได้เลยยังหอมสบู่ตาโชกุมุสุนาโนกาตาลิอยู่
อือหือนี่เต่า
อะไร
เหม็นเขียวอึ่งเลย
มันเหม็นได้ยังไงล่ะแกก็บ้าพูดส่งเดชส่งได้
เรามือเราลองมาแล้ว
เออแม้ลืมอาบมือเขาได้
คนบ้าเลยอาบน้ำโดนมือ
ตา
นี่อย่ามาแชร์แชร์กูเลยเต่า
แชร์เชิญอะไร
แหมกูดูตากูรู้นะ
เรียกมาทำไมเนี่ย
นี่อย่ามาโกหกกูไอ้เต่า
อะไร
เมื่อกี้มึงใช่ไหม
อะไรวะ
อะไรอย่ามางงอย่ามางง
อะไรอ่ะ
กูรู้นะเมื่อกี้นี่กูกำลังอุ้มเด็กอยู่นะมีไอ้โม่งมาจากไหนก็ไม่รู้เว้ย
ครับ เออ เออ
มาลักเด็กจากมือกูไป
แกกำลังอุ้มเด็กอยู่
อ่ะ
แล้วมีไอ้โม่งมาลักเด็กไป
ถูกต้อง
เฮ้ย อะไรวะเรื่องนี้มีไอ้โม่งด้วยเหรอ
อ่ะมันก็พูดเหมือนกูเมื่อกี้นะ
จริงอ่ะ
เจ๊เลย
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่ออะไรเต่า
ข้าไม่เชื่อแก
ไม่เชื่อเรื่องอะไร
ก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีไอ้โม่งมาลักแก
อ้าวมึงไม่เชื่ออะไรไงมึงไม่เห็นน่ะ
แกจะมาโกงตังค่าเท่ไม่ต้องห่วงหรอก
โกงอะไรเต่า
แกเอาตังมาให้ข้าดีกว่า
ตังอะไร
แกน่ะมันแชร์เชือน
ตังอะไร
ตังค่าจ้างข้าไง
ที่ไหน
ที่จ้างไปรักลูกแม่ทัพมนตา
ไม่มี ไม่มีเลย
เหรอมี
ไม่มี
มันจะไม่มีได้ยังไงมันต้องมี
ไม่มี
นี่ตอแหลจริง
ตังอะไรมึงอ่ะ
ๆอะไรก็เอาตังมาดิ
เอ้าก็มึงอยากได้ตังค์ใช่ไหมกูใช้มึงไปรักเด็กเด็กมาอยู่ที่กูแล้ว
เออ เออ เออ
นะแต่ตอนนี้เด็กอยู่ที่โม่งถ้ามึงอยากได้ตังค์ไปเอาที่โม่งซะ
เออ แกจะบ้าไงแล้วแกจะให้ข้าไปเอากับตัวข้ายังไง
อ่ะ ไอ้เต่า มึงยังไง
ถ้าแกไม่ให้ข้าแล้วข้าจะไปเอาที่ใคร
เอาที่ใครเอาเรื่องของมึง
แกจะโกงไงเนี่ย
มึงว่าใครโกงไอ้เต่า
ข้าว่าแกโกงนั่นแหละ
มึงว่ากูโกง
เออ
เออโกงแม่งเลย
อ้าว อ้าว
ทำไมอ่ะ
ง่ายอย่างนี้เลยไง
อ้าวทำไมอ่ะ
กูไม่กินกล้วยแล้ว ไม่กินกล้วยกูเลย
มึงเอาไปเก็บไปกินคนเดียวเลยไอ้เต่า
ไอ้คุณตาไอ้นิสัยไม่ดี
ทำไม
กูอยู่ก็จะมาโกงกู นิสัยบ้านนี้บ้านใครเนี่ย
บ้านนี้บ้านกู
บ้านมึงใช่ไหม
บ้านกู
ออกจากบ้านมึงไปเลย กูไล่ออก
ไอ้เต่า บ้านนี้บ้านกูกูต้องไล่มึงออกจากบ้าน
กู กูออกไปแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
เออ
อ้าวอยู่ไหนก็เหลือมึงเนี่ย
แล้วกูกูก็อยู่กับมึงเนี่ยแหละ
ไอ้หน้าด้านไปเลย
มึงไม่มีกูมึงก็ไม่มีกล้วย ไม่มีกูไม่มีกล้วยมึงอดกินเหรอ
นี่ ไอ้ปัญญาอ่อน
มึงอดเลย
ไปเลย
เออมึงจำไว้เถอะกูไม่อยู่กับมึงหรอก ไหนบ้านนี่อาศัยกินอาศัยนอนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย
ทำไม
นิดหน่อยไล่กูออกจากบ้านโอ้ยไอ้เจ้าของบ้านนี่แหละคุณ
ไป กูต้องด่ามึงไอ้เต่า
เออมึงด่ากูมาเลยกูไม่เจ็บหรอก บ้านนี้กูไม่ได้อยู่ใครก็จะได้อยู่คืนนี้กูเผา
ไอ้เต่า จะเผาบ้านกู
เออ
โอ้โหเผาเลยนี่จะบอกอะไรให้ไอ้เต่า กูรู้แล้วใช่ไหมมึงจะเผาบ้านกู
เออ เห็นไหม มึงอะเข้าข้างกูเยอะอีหอกกิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กูเผาจริงด้วยวันเนี้ย
เผาเลยไม่กลัวหรอกก็กูรู้แล้วใช่ไหมล่ะ
ทำไม
ว่ามึงจะเผาบ้านกู
เออ
เดี๋ยวกูไปแจ้งความเจ้าที่ตำรวจให้เจ้าที่ตำรวจเขาลงบันทึกประจำวันไว้หากคืนนี้บ้านกูถูกเผานั่นก็คือมึงไอ้เต่า
ป่วยการไปแจ้ง
กูจะแจ้ง
กูไม่มีน้ำมัน กูยังขอกินอยู่เลยเนี่ย
วันนี้มือกูแยกกันเจอกันที่ไหนกูจะฆ่ามึงให้ได้ไอ้เต่า
เออแยก เออ
ย้อนกลับ